ผัดหมี่เหลืองฝรั่ง สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
วันนี้มาผัดหมี่เหลืองฝรั่งกันนะคะ
สูตรนี้นะคะเราทำเองนะคะ ใส่กะทิผัดกับหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่ผงนะคะ ผัด ใส่ผงผัดลงไปนะคะ เราก็จะมีผักบรอกโคลีนะคะ แล้วก็เห็ดนะคะ ใส่เห็ดลงไป นี่นะคะ ผัด ผัดเต็มกระทะเลย อันนี้สูตรของเราเองนะคะ เราใช้กะทิแทนน้ำมันนะคะ ผัดเส้นเหลืองฝรั่งนะคะ ของฝรั่ง ผัดแบบง่ายๆเลยนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
พร้อมเสิร์ฟนะคะ
เราก็โรยด้วย
แถมด้วยไก่อีกหนึ่งชิ้น
หอมทอดนะคะ
โรยด้วยหัวหอมนะคะ
เราก็แก้มนะคะ มีไก่
มาทานกันจ้า
ทานกับไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างก็ซื้อมานะคะ